มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดภาพบรรยากาศฉลองแชมป์ทีมชาติไทยคว้าแชมป์แห่งชาติอาเซียน 2022 เอเอฟเอฟ มิตซูบิชิ อิเล็คทริค คัพ สำหรับแฟนบอลชาวไทยเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2566 หลังจากทีมชาติไทยบุกมาเสมอทีมชาติเวียดนาม 2-2 ในศึกฟุตบอลอาเซียนคัพ 2022 รอบชิงชนะเลิศนัดแรกนะคะ ก่อนหน้านี้หลังจากเพจดังได้เผยคลิป ชาวโซเชียลต่างก็ส่งต่อกันเป็นจำนวนมากว่าธีราทรบุญมาทันพูดอะไรกับแฟนบอลเวียดนามค่ะ และพากันอ่านปากของธีราทรนะคะว่าพูดอะไร และเห็นว่ามุ้ยธีรศิลป์แดงดายังเหมือนจะเดือดตาม แต่ว่าล่าสุดทีมชาติไทยได้เอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้ 1-0 จากประตูชัยสุดสวยของกัปตันอุ้มธีราทรบุญมาทัน กองกลางตัวเก่งของทีมนะคะ เจ้าของตำแหน่ง MVP หรือว่าผู้เล่นทรงคุณค่าของรายการนี้นั่นเองค่ะ ทำให้คะแนนรวม 2 นัดในรอบชิงชนะเลิศไทยชนะเวียดนามไปได้ 3-1 คว้าแชมป์สมัยที่ 7 ไปครองอีกด้วยค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในสนามนะคะ เต็มไปด้วยเสียงเชียร์แล้วก็เสียงกระหึ่มที่ได้ถ้วยแชมป์มาครองแบบภาคภูมิใจอีกด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับฟุตบอลทีมชาติไทยด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ